ผมเดินสายให้อะไรบ้างผม ผมได้ทั้ง มิตรภาพที่ดีแล้วก็ได้เพื่อนในทีมที่ดีแล้วก็มีความสุขเวลาเล่นฟุตบอลเหมือนกันครับ แล้วก็แบบ มันอาจจะ ต่างจากสิบเอ็ดแต่ว่า เดินสายมันก็ผมผมว่ามันมีความสุขกว่า
มีสโมสรอาชีพสักสโมสรหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่า คุณไปช่วยผมได้ไหมคุณ จะบอกเขาว่าไง
ผมยังตอนนี้ผมว่าน่าจะยังครับผมขออยู่นี่ก่อน ผมไม่ได้ด้วยว่าผมอยู่ตอนที่นี่นะครับแต่ว่าผมอยู่แล้วผมว่าผมรู้สึกว่าผมสบายใจ ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้มีเรื่องข้างนอกมาให้ผมปวดหัวด้วยครับบัง
อือฮึ
ผมก็เลยแบบว่าผมขอ ขอพักแป๊บนึงถ้าผมพร้อมเดี๋ยวผมจะจะขอบอสฟุกกลับไปสู้อีกทีหนึ่งครับ
อือฮึ
โทรชวนครับ
อ่าฮะ
ก็ต้องขอบคุณพี่คิงครับ ที่
พูดกับเขาว่าเพราะหน่อยกระดากล้อง
<laughs> พี่คิงขอบคุณครับ
ที่ชวนผมมาอยู่นะโอเค
ที่เจอผมมาอยู่ครับ
ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจและ TikTok ของกัปตันแปะ ขอบคุณสลับแข้ง ทู แซด Carbon สลับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล นึกถึงเสื้อบอลเดินสายนึกถึงร้าน Panda Shop เสื้อบอลมือหนึ่งแท้ล้านเปอร์เซ็นต์มีครบทุกช่องทาง TikTok Shopee และ Facebook
สวัสดีครับผมแก๊น ถิรพล ธนชาตกุลครับ
ไปมายังไงครับถึง มาเล่นฟุตบอลเดินสายได้
ก็ตอนแรกก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็แค่มาเล่นเพื่อตอนปิดปิดลีกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นผมก็ยังไม่มีทีมด้วย แต่ก็มีคนที่เขามาทาบทาม แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อยากที่จะจะไปอะครับ
ครับ
ก็มีพี่คิงโทรหาผมครับ ศรีนาถสุริศักดิ์โทรชวนมาเล่นที่ไทยถาวรครับ
ถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับคุณเลยไหม
ก็คนหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็เริ่มเล่นจากเอ็กโปก่อนครับ แล้วก็เริ่มมีรายการที่มันใหญ่ขึ้น เขาก็เลยลองโทรมาชวนครับ แต่ก็ได้มาสัมผัสกับที่นี่ครับ
ขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงเลิกเล่นลีกครับ
ถ้าถามว่าเหตุผลเรื่องเลิกลีกก็เรื่องน่าจะเป็นเรื่องปัญปัญหาครับบางแบบเรื่องปัญหาการเงินบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่ได้อยากจะไปพูดให้มันเขาดูเสียหายอะไรเงี้ยครับ มันก็แบบปัญหาที่เคยได้ยินกันมาครับ
อ่าฮะ
ก็เรื่องหนึ่งเลยครับ เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยครับ
สโมสรล่าสุดที่คุณเล่นในลีกสโมสรอะไร
โพลิเทโรครับ
ที่ว่ามีดราม่าเกี่ยวกับเอ๊ะทำไมคนนี้ไม่ติดคนนี้ไม่ติดใช่ไหม
ครับผมก็มันอยู่ที่อันนั้นมันอยู่ที่พวกผู้บริหารครับ
อ่าฮะ
ผมก็แค่ทำหน้าที่ของผมในสนามให้เต็มที่ที่สุดแค่นั้นเลยครับ
มีความรู้สึกไหมว่าอยู่ดีๆแล้วมันไม่ติดขึ้นมา
ก็รู้สึกเสียใจนะครับ แบบว่าเราก็มีผลงานกับทีม เราก็เต็มที่กับทีมมาโดยตลอด ไม่เคยเกเรไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยเละเทะไม่เคยอะไร แต่ก็มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของทีมก็ได้ครับ
อ่าฮะ
ผมก็ต้องเดินเดินหน้าต่อครับ ต่อให้จะมีหรือไม่มีก็ต้องสู้ต่อ
คุณกำลังก็บอกว่ายังไงก็ต้องยอมรับมัน
ใช่ครับ ผมก็มันอยู่ที่ผู้บริหารครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่ต้องไปขอร้องหรืออะไร เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้เขาเห็นพอครับ
คำว่าเดินสายคุณคิดว่ามันมันเป็นจุดจบของคุณยัง
ไม่ครับบางผมว่าเดินสายมันก็เหมือนบอลสิบเอ็ดแต่แค่เปลี่ยนจากสิบเอ็ดมาเป็นเจ็ดผมว่ามันก็คือฟุตบอลในสิ่งที่ผมรักเหมือนกัน ต่อให้มันจะเป็นเจ็ดหรือจะเป็นสิบเอ็ดมันก็คือฟุตบอลในสิ่งที่ผมเริ่มเล่นตั้งแต่แรก ใช่ครับ
แล้วมันต้องมันต้องปรับมันต้องจูนอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับการมาจากสิบเอ็ดคนอะไรเงี้ย
มันก็ต้องมีครับ อันนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าที่โค้ชพี่เอกอะครับ ว่าเขาจะใช้งานเรายังไง คอยสอนในการแก้เกมของเขายังไงในให้เราลงไปในจุดตรงไหนทำอะไรบ้างเงี้ยครับ มันก็ต้องมีปรับจูนหลายอย่างเหมือนกันครับบาง แต่ว่าผมก็ต้องปรับตัวเข้ากับมันให้ได้ครับ
ถือว่าเป็นคือก่อนหน้านี้เอาตรงๆว่าคุณเคยมาเล่นแล้วล่ะ
ใช่ครับผมเคยมาเล่น แต่ว่าก็เคยเล่นให้เอ็กโปแต่อาจจะแบบไม่ได้มีการฝึกซ้อมที่เหมือนที่ไทยถาวรที่แบบว่ามีซ้อมทุกวันมีอะไรแบบที่มันอยู่กับฟุตบอลแบบซ้อมทุกวันอยู่ด้วยกันมีแคมป์อะไรเงี้ยครับผมก็แค่อาจเคยเล่นฟุตบอลอันนี้แต่ว่าแค่ไปไปเตะแล้วมันก็เสร็จเลยครับอะไรเงี้ยครับแบบเตะรายการหนึ่งก็คือจบแล้วก็รอรายการต่อไปครับ
เดินสาย ให้อะไรกับคุณบ้างครับ
สำหรับผมเดินสายให้อะไรบ้างผม ผมได้ทั้ง มิตรภาพที่ดีแล้วก็ได้เพื่อนในทีมที่ดีแล้วก็มีความสุขเวลาเล่นฟุตบอลเหมือนกันครับ แล้วก็แบบ มันอาจจะ ต่างจากสิบเอ็ดแต่ว่า เดินสายมันก็ผมผมว่ามันมีความสุขกว่า
ความสุขในที่นี้คืออะไรครับ
เรื่องการเล่นฟุตบอลเรื่องการใช้ชีวิตข้างนอกบ้างมันอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองแต่มัน ก็ มันมีความสุข ความสุขในแบบที่แบบว่าผมสบายใจดีกว่าบางแบบผมอยู่แล้วผมสบายใจผมไม่ได้มาต้องมาเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมก็เคยเครียดเรื่องบอลลีกมามันก็ เต็มๆก็ประมาณปีกว่าตอนที่มีข่าวตอนนั้นครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปอยากไปพูดให้มันดูเสียหายอะไร
มันเครียดในแบบแบบไหนลูกเกมหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้คือ เวลาเล่นบอลหรือว่า
เวลาเวลาที่ที่บอกว่าเครียด
ก็เรื่องปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ในสนามส่วนมากกับบางส่วนมากมันจะปัญหาที่สิบเอ็ดที่ผมมีปัญหาคือจะเป็นส่วนมากจะไปข้างนอกมากกว่า
อ่าฮะ
เพราะในสนาม เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนที่ไฟท์อยู่แล้วแต่นอกสนามผมก็จะไม่ยุ่งกับไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นครับผมก็จะเป็นคนที่ นิ่งๆตลกๆมึนๆคนนึงอะไรเงี้ยครับแบบเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่
อ่าฮะ
ที่แบบไม่นอบน้อมเงี้ยครับ
อ่าฮะ
มันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องถาโถมเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็แค่ มันบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมารับรู้แต่เราต้องมารับรู้อะไรเงี้ยมันก็เลยเครียดไปอีกแบบนึงครับ
คุณว่าเกมในฟุตบอลเดินสายอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด
สำหรับผมในในตำแหน่งที่ผมเล่นนะครับ ถ้าในตำแหน่งที่ผมเล่นผมว่าน่าจะเป็นการสกัดพวกกองหน้าครับบัง มันคือสิ่งที่ยากที่สุดเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เขาจะยิงหรือจะส่งเราจะมีตัวข้างหลังไหมอะไรเงี้ยครับสำหรับผม
คุณคิดยังไงกับคำว่า เกเรว่ะเล่นแรงว่ะช่วงหลังเนี้ย
อ๋อถ้าไอ อันนี้ผมก็น่าจะแบบด้วยผมเป็นคน character ผมเป็นคนแบบ fight
อ่ะ
เป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยยอมคนบางเป็นคนเต็มที่ตลอด จนกว่ามันจะนกกรรมการจะเป่านกหวีดจบผมก็คือจบเลย แต่ในสนามผมจะเป็นอีกคนหนึ่งทันทีผมจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมชนะเพราะทุกคนลงไปในสนามก็ต้องอยากชนะ
อือฮึ
แต่พอจบถึงมันจะแพ้หรือจะชนะมันก็ต้องยอมรับในในผลที่ออกมา แต่ว่าผมขอให้ผมได้แค่ไปเต็มที่ในสนามก็พอแล้วครับ
อือฮึ
ประมาณ
ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยผลงานคุณดี มีสโมสรอาชีพสักสโมสรหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่า คุณไปช่วยผมได้ไหมคุณ จะบอกเขาว่าไง
ผมยังตอนนี้ผมว่าน่าจะยังครับผมขออยู่นี่ก่อน ผมไม่ได้ด้วยว่าผมอยู่ตอนที่นี่นะครับแต่ว่าผมอยู่แล้วผมว่าผมรู้สึกว่าผมสบายใจ ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้มีเรื่องข้างนอกมาให้ผมปวดหัวด้วยครับบัง
อือฮึ
ผมก็เลยแบบว่าผมขอ ขอพักแป๊บนึงถ้าผมพร้อมเดี๋ยวผมจะจะขอบอสฟุกกลับไปสู้อีกทีหนึ่งครับ
อือฮึ เคยโดนดราม่าเกี่ยวกับ ฟุตบอลเดินสายไหม
ก็น่าจะมีเหตุการณ์เดียวครับที่บังนานเคยบอกให้แก๊นไม่ต้องออกไปน่าจะน่าจะเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวเลยครับถ้าเรื่องดราม่า แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์ถ้าเป็นถ้าเรื่องอารมณ์ก็น่าจะมีเหตุการณ์เดียวครับแต่ถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหากรรมการก็น่าจะมีที่ เงินล้านที่พัทยาครับบัง
เกิดอะไรขึ้น
ที่แฮนด์บอลตอนเจอกับซ้อนหนิงเจอกับพี่หนุ่มครับพี่เมงกันยางเจอกับพี่พี
อ่าฮะ
ที่ผม จะพักบอลแต่ว่าโดนกองหน้าผลักแล้วมัน บอลไปโดนแบบกึ่งแขนกึ่งหน้าอกและกรรมการไม่ให้จุดโทษก็น่าจะเป็นดราม่าหนักอยู่ช่วงนั้น ครับ
แต่ก็ผ่านไปได้
ก็ผ่านมาได้ครับ
ตั้งแต่ไปเดินสายผลงานไหนที่คุณรู้สึกว่าภูมิใจที่สุดเลย
โอ้ อุทัยนะครับ รายการเดียว
อันนั้นตอนมาแรกๆเลยไหม
ใช่ครับเป็นรายการที่เตะ ให้ไทยถาวรครั้งที่สองครับเงินล้านเงินเงินล้านแรกผมไปเตะที่สารคามแพ้จินภัทรครับ รอบรอง
อันนั้นได้ รอบรอบรอง
ใช่ครับที่เจอจินภัทรแพ้ แพ้สามสอง
นะฮะ
ครับแล้วก็มาอุทัยก็ที่ได้ได้แชมป์กับไทยถาวรครับ
ตกรอบก่อน
ที่ที่ไหนครับอ่าใช่ตกตกรอบแล้วได้นางฟ้าช่วย
พาไปได้แชมป์
ใช่ครับได้แชมป์
ความรู้สึกวันนั้นเป็นไงบ้างความรู้สึก
ถ้าวันนั้นความรู้สึกผมมันพูดไม่ออกเลยบางมัน มันสุดแล้วครับสำหรับผมก็ถ้าในเดินสายทุกทีมก็น่าจะรู้ว่าเงินล้านมันได้ยากมาก
คุณผ่านเวทีไทยลีกทำไมคุณร้องไห้อะการเดินสาย
มันคนละ feel อะบังเพราะไทยลีกผมไม่ได้มีช่วงที่แบบ จะรับแชมป์ อะไรบ่อยมากนะครับ
อ่าฮะ
นอกจากจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์จริงๆทีมที่จะเลื่อนขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยครับแต่นี้คือแบบ เราเตะภายในสามวันแต่เราได้แชมป์แล้วมันเป็นเงินจำนวนที่เยอะมากผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูทำได้เว้ย เจ็ดคน กูก็สามารถช่วยพี่ๆในทีมให้ได้แชมป์ได้มันก็ แค่นี้มันก็รู้สึกว่าแบบมันมีความสุขมากครับ
อ่าผมจะถามหน่อยว่า ในทีมสนิทกับใครมากที่สุด
ก็ส่วนมากก็จะอยู่กันสี่ห้าคนนะครับอยู่กับณัฐเนตรพี่คิงเสียนาฏ พี่พี่โก้ บังฟานแล้วก็พวก แค่ประมาณนี้ครับน้องแบงค์อะไรเงี้ยครับที่อยู่ด้วยกันนายพวกนี้ครับ
ก็จะอยู่ส่วนแค่นี้
ใช่ครับแต่ว่าส่วนมากผมก็สนิทกับพวกพี่ทุกคน แต่ว่าส่วนมากถ้าอยู่จริงๆก็จะอยู่กับแค่ สามสี่คนครับประมาณนี้ครับ
แต่ถ้าให้ขอบคุณต้องขอบคุณสิงห์ขนาดนะ
ใช่ครับพี่คิงครับ
เพราะว่า
เป็นคนโทรชวนครับ
ช่วย อ่าฮะ
ก็ต้องขอบคุณพี่คิงครับ ที่
พูดกับเขาว่าเพราะหน่อยกระดากล้อง
พี่คิงขอบคุณครับ
ที่ชวนผมมาอยู่นะโอเค
ที่เจอผมมาอยู่ครับ
เออถ้าไม่ได้ก็เอาเอาเรื่องจริงก็มีผลแล้วนะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเหมือนอ่าเป็นการรวมตัวของ เรียนโรงเรียนเลยนะ
อัสสัมธนครับบัง
อัสสัมชน
ครับ
ก็คือเจ้าของเจ้าของทีมก็อัสสัม
ใช่ครับ
คิงก็อัสสัมคุณอัสสัม
ใช่ครับ
ก็คือถ้าอนาคตเป็นไปได้ก็อัสสัมรวมกันที่หมด
ไม่ <laughs> ไม่ครับอันนี้ผมต้องอยู่ที่บอสครับ
อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เห็นคิงบอกว่าอะไร อะไรนะเลือดอะไรสีอะไร
ไอ เลือดเข้มกว่าน้ำครับ
อ่าอ่าอ่าเห็นคิงเขาชอบพูดนะ
<laughs> ใช่ครับ
เออ วันนี้ก็ เลือดมันก็เข้มกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอนาคตใครไม่ได้เรียนที่เก็บตัวเลย
<laughs> พี่เอพี่เอ
อะ
พี่เอวิซีเอแต่ผมจะแต่ผมจะเล่นเขาบ้างรอบเนี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมจะแทงเขา
เพราะอะไร
<laughs> เขากดส้นตีนผม <laughs> เราเล่นครับเราเล่นพี่
เออ
พี่ชัยด้วยนะอังบังพี่ชัยอีกคนนึงพี่ชัยพี่เอสองคน
ฮะ เออเหรอ ที่ที่ว่าสนิทสนิทกันเหรอนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนี้ตั้งเป้าหมายไงกับไทยถาวร
ผมก็ถ้าเป้าหมายผมสำหรับผมก็ ถ้ามีรายการไหนผม จะทำให้ดีที่สุดดีกว่าบังไม่ได้แบบว่าต้องแชมป์ตลอดเราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถ้ามันได้แชมป์ก็ถือว่า มันคือสิ่งที่ตอบแทนเรา
อ่าฮะ
ครับ
ตั้งแต่เข้ามาอยู่เคยโดนเจ้าของทีมเอ็ดมั้งไหม
อะไรนะครับบัง
บอสฟุกเอ็ดมั้งไหมอะไรเงี้ยแบบติติงอะไรเงี้ยมีไหม
ก็ ไม่ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าพี่ฟุกเขาก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆผมก็หวัดดีอย่างเดียวครับ
อ้าวเหรอ เอ่อ ด้วย ด้วยตำแหน่งแล้ว คุณต้องแข่งกับโอกิติคุณถูกต้องไหม
ใช่ครับ
คุณคิดว่า คุณคือคู่แข่งกับเขาไหม
ไม่ครับสำหรับผมมาเนี่ยผมไม่ได้มาที่จะมาแข่งกับพี่โอแต่ผมแค่ มา support เขา มาคอยช่วยในวันที่เขาเจ็บหรือว่าวันที่พี่เขาพักแล้วผมลงไปแทนเขาแป๊บนึงให้เขาได้กลับมามีแรงใหม่เหมือนผลัดกันนะบังไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นคู่แข่งกันเพราะว่า เขาพี่เขาเล่นมาก่อนผมผมแค่มาเหมือนมา spare พี่เขาก่อนอย่างเงี้ยครับ
ถ้าให้คุณกลับไปแก้ไขอะไรได้หนึ่งข้อคุณอยากกลับไปแก้ไขอะไร
น่าจะเรื่องอารมณ์ตัวเองอะครับบัง
มันเป็นไง
ผมว่า มันบางทีผมก็อยู่ในสนามจน มันเดือดจนมันควบคุมตัวเองไม่ได้ครับมันร้อนจนทะลุออกไปเลยบางทีมันคุมตัวเองไม่ได้ก็อยากจะแก้ไขเรื่องนี้กับตัวเอง
เรื่องอารมณ์
ใช่ครับเรื่องอารมณ์
ถ้าเป็นไปได้ก็
ก็อยากจะแบบ คือก็อยากจะใจเย็นลงแล้วก็แบบ ขอโทษกันจบเดินออกไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกนี้ครับบัง
แล้วในลีกอยากกลับไปแก้ไขได้ไหมลีกอาชีพ
ในลีกผมก็ มันก็มีเรื่องอารมณ์เหมือนกันครับบางแต่ว่าก็ ผมว่าผมก็ เต็มที่กับทุกทีมเลยครับที่ผมเคยรับใช้ทุกสถานที่ที่เคยเล่นลีก ครับผมก็อาจจะนั่นเรื่องอารมณ์เรื่องเดียวครับบาง
นะฮะ ก็
ถ้าขอได้เรื่องเดียว
เรื่องอื่นก็ไม่น่าติดอะไรละ
ใช่ครับผมว่าไม่ไม่มีแล้วครับ
ได้ข่าวว่าช่วงหลังๆนี้คุณไปไหนก็จะมีอินฟูติดตามตัวคุณตลอดเลยเรื่องจริงไหม
มีเมียครับเมียติดครับ
ฮะ
เมียติดตามครับ
ไม่ติดตามเหรอ ชีวิตคุณก็จะผ่านช่องช่องทางของภรรยาคุณ
ใช่ครับก็ถ่ายอยู่กับแฟนครับ
อ่าฮะ
ก็ถ่ายถ่ายคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างเงี้ยครับบาง
อยากเจอคุณต้องไปติดตามที่ช่องไหน
ถ้าจะติดตามผมก็ติดตามที่ช่องของแฟนผมครับชื่อช่องกุ๊กกิ๊กชีวิตมีแฟนเป็นนักบอลครับ
อ่าฮะ
ครับผม
<laughs> ก็ฝากไปติดก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้ คนได้ข่าวว่าคนเข้าไปดูและติดตามชีวิตคุณเยอะมาก
ก็ประมาณนึงนะครับบาง
อ่าฮะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาติดตาม
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี จากไทยถาวรที่ติดตามพวกผมด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆที่เลยครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณแก๊นมากๆที่เสียสละเวลา
ขอบคุณครับบาง ครับผมไม่เสียตลาดเลย
ในชีวิต โอเคเดี๋ยวเอาเสื้อ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สลับแข้ง
โอ้ขอบคุณครับบัง
ไปวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ